สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อากาศเย็นสบายนะคะสำหรับชาวกทมก็ ยี่สิบสาม นะคะ ในช่วงสายๆ ตอนนี้ก็น่าจะสัก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนาะสำหรับพี่น้องที่ต่างจังหวัดก็คงจะหนาวเยอะแล้ว แล้วก็ขอส่งความรักและกำลังใจให้พี่น้องชาวหาดใหญ่นะคะ ที่เกิดความเสียหายมากจาก จะเรียกว่า อืม น้ำท่วมครั้งใหญ่ในรอบ สามร้อย ปีใช่ไหมคะ ฝนตกหนักครั้งใหญ่ในรอบ สามร้อย ปีที่มีผู้คนเสียชีวิตไปกว่าร้อยนะคะ ร้อยกว่าคนเนาะ แล้วก็ความเสียหายนี่ โอ้โห ยากที่จะบรรยายนะคะ ขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทุกๆคนนะคะ และวันนี้ก็มีเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ เพื่อจะเป็น เป็น แรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่กำลังเผชิญกับวิกฤตของชีวิตและการสูญเสียนะคะ เป็นเรื่องของคู่สามีภรรยาเบอร์แฮมนะคะ ในความมืดมิดของชีวิตของเขา แต่พระเจ้ายังส่องแสงสว่างให้กับพวกเขาค่ะ มาร์ตินและกราเซียเบอร์แฮม เป็นคู่สามีภรรยาชาวอเมริกันที่อุทิศชีวิตเป็นมิชชันนารีในฟิลิปปินส์นะคะ พวกเขาทั้งคู่เป็นคนเรียบง่าย อ่อนโยน และรักพระเจ้าด้วยสุดหัวใจ ชีวิตของทั้งสองเต็มไปด้วยการรับใช้ ช่วยเหลือผู้อื่น และสอนผู้คนให้รู้จักกับความรักของพระเยซูนะคะ ในปีคริสต์ศักราช สองพันหนึ่ง นะคะ ชีวิตที่สงบก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคม ระหว่างที่ทั้งคู่ไปฉลองครบรอบแต่งงานที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งบนเกาะปาลาวัน กลุ่มผู้ก่อการร้ายที่ชื่อว่า อาบูซายาฟ ได้บุกเข้ามาและลักพาตัวพวกเขาไป ทั้งคู่ถูกบังคับให้เดินเท้าผ่านป่าลึกหลายร้อยกิโลเมตร ถูกควบควบคุมตัวนะคะ กดดันและถูกย้ายที่ตลอดเวลานะคะ เพื่อหลบหน่วยกู้ภัยค่ะ คืนแล้วคืนเล่า พวกเขานอนบนพื้น นอนบนพื้นดินที่เปียกชื้น วันแล้ววันเล่า ต้องเดินด้วยความหิว อ่อนแรง และไร้ความหวัง แต่แม้ในความมืดมิดที่สุดของชีวิต มาร์ตินและกราเซียยังคงจับมือกันอธิษฐาน กราเซียเล่าว่า ทุกครั้งที่ฉันรู้สึกจะหมดแรง มาร์ตินจะบอกว่าเราจะผ่านไปได้ เพราะพระเจ้าทรงอยู่กับเรา หนึ่งปีเต็มที่ทั้งคู่ตกอยู่ในความกลัว ความไม่แน่นอนและความเจ็บปวดที่ยากจะอธิบาย แต่ตลอดปีนั้น พระเจ้ายังทำงานในหัวใจของพวกเขา หลายครั้งที่ผู้ก่อการร้ายปฏิบัติดี ปฏิบัติดีขึ้นอย่างประหลาด หลายครั้งที่ทั้งคู่ได้รับอาหารในวันที่แทบจะหมดแรง และหลายคืนที่พายุแรงจนไม่น่าเชื่อว่าจะรอดได้ แต่พวกเขาก็รอดมาได้ จนมาถึงวันสุดท้าย กองกำลังฟิลิปปินส์เข้าปฏิบัติการ ช่วยตัวประกัน เสียงปืนดังสลับกับเสียงระเบิด การเชียร์ออกกราเซียนะคะ ผู้เป็นภรรยานะคะ ถูกยิงบาดเจ็บแต่รอดชีวิต ส่วนมาร์ตินถูกยิงและก็เสียชีวิต ในเหตุการณ์นั้นนะคะ กราเซียสูญเสียสามี ผู้เป็นความรักหนึ่งเดียวของเธอ แต่เธอกล่าวคำหนึ่งที่ทำให้ทั่วโลกสะเทือนถึงหัวใจ มาร์ตินได้สิ่งที่เขาปรารถนามาตลอดชีวิตคือการอยู่กับพระเยซูเจ้า ฉันจึงเลือกที่จะให้อภัย เพราะพระเจ้าทรงให้อภัยฉันก่อนแล้ว หมายความว่าให้อภัยแก่ผู้ที่ เป็นศัตรูคือพวกที่ฆ่าสามีของเธอนะคะ แม้ในความมืดที่ยาวนานที่สุด ความสว่างของพระเจ้ายังหาทางเข้ามาได้ และหัวใจที่ยึดพระองค์จะไม่ถูกทิ้งให้แตกสลายตามลำพัง สำหรับใครที่กำลังฝ่ามรสุมชีวิต เหมือนเดินอยู่ในป่าที่ไม่รู้ทางออก ขอให้ เรื่องราวของครอบครัวเบอร์แฮมนี้หนุนใจคุณว่า พระเจ้าทรงเห็น พระเจ้าทรงรู้ทุกสิ่ง พระองค์จะอยู่กับคุณในทุกก้าว แม้ในวันที่ยากที่สุด ของชีวิตของคุณก็ตาม ก็ ขอให้เรื่องนี้นะคะ หนุนใจพี่น้อง ที่ประสบกับอุทกภัย ชาวหาดใหญ่และก็หนุนใจพี่น้องที่อยู่ตะเข็บชายแดน ที่อยู่ในช่วงของสงคราม ทั้งพี่น้องที่ประเทศอื่นที่เจอกับ เจอกับภัยพิบัติต่างๆนะคะ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นบ่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่าเป็นยุคสุดท้ายแล้วที่พระคัมภีร์บอกไว้ว่าเหตุการณ์สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นก่อน การอวสานของโลกนี้ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะ หาที่พึ่งทางใจ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน พระเจ้าทรงส่งพระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ มายังโลกนี้เพื่อช่วยมนุษย์คนบาปอย่างพวกเราให้ได้พบกับแสงสว่างแห่งชีวิต มาพึ่งพาในพระองค์ เชื่อวางใจในพระองค์แล้วจะรับชีวิตนิรันดร์ที่จะอยู่ในเมืองสวรรค์ตลอดไปนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพร พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติชม ติดตาม และกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ